สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้บ่าวใจพากินสิพามากิน ครับ นี่ครับ เป็นขนมโตเกียวนะครับเนาะ ขนมโตเกียวนะครับ มีไส้เค็มแล้วก็ไส้หวาน อันนี้ก็จะเป็นไส้หวานนะครับเนาะ นี่ฝอยทองนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไส้เค็มนะครับเนาะ นะครับ มีฮอทดอก หมูสับนะครับ อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็สิมีไข่นำนะครับเนาะ นะครับ ชิ้นใหญ่ๆ นะครับ มาครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน มากินขนมโตเกียวกับบ่าวใจนะครับเนาะ นี่ ชิ้นใหญ่ๆ เลยครับเนาะ ชิ้นใหญ่ๆ นะครับ มากินเบิ่งนะครับว่าแซ่บบ่นะครับเนาะ หวานครับ เพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆ ฮ้อนๆ นะครับเนาะ ข้างในฝอยทองนะครับ ใส่ฝอยทอง แป้งนุ่มๆ แป้งนุ่มๆ ครับ แซ่บ อันนี้เรามากินไข่เค็ม ไส้เค็มนะครับ เรามากินไส้เค็มนะครับเนาะ ครับ ฮอทดอกนะครับ ฮอทดอก แล้วก็ไข่นกกระทานะครับเนาะ แซ่บๆ อันนี้ใส่อิหยังครับนี่ มีน้ำราดเยิ้มๆ เลยครับเนาะ มีซอสน้ำราดเยิ้มๆ นะครับเนาะ นี่ ใส่อิหยังมาเบิ่งนะครับเนาะ แซ่บครับ มีซอสด้วย เป็นเบคอนนะครับเนาะ เบคอน ใส่เบคอน มีน้ำราด แซ่บๆ ครับพี่น้อง แป้งนุ่มๆ ครับ อันนี้สิเป็นไส้หมูสับนะครับเนาะ นี่ไส้หมูสับ มีหมูสับนำ หมูสับก็แซ่บครับ นุ่มๆ ครับ แซ่บ แล้วก็นุ่มนำ เหลืออยู่สามชิ้นนะครับพี่น้อง ทั้งหมดแปดชิ้น กินไปแล้วห้า เหลืออยู่สามชิ้น ไส้กรอก ร้านนี้เพิ่นขายดีเนาะครับเนาะ นะครับ นี่ร้านนี้เพิ่น ปกติคนซื้อหลาย มื้อนี้บ่าวใจมาช้าไปนะครับ ปกติไส้มันมีหลายไส้กว่านี้ครับ บ่าวใจมา 2 ทุ่มครึ่งแล้วครับ สิหมดแล้วไส้ เหลือบ่กี่อย่างนะครับ ก็เลยได้มาแค่นี้เนาะครับ ปกติไส้มันสิหลายกว่านี้ ชิ้นสุดท้ายแล้วครับ ไส้หวาน ฝอยทอง ฝอยทองหลายๆ นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ